สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวง ความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพของคนวันเสาร์ในช่วงระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วพี่หมอก็จะขออนุญาตเป็นตัวแทนคนวันเสาร์ทุกๆคนนะคะ ในการเปิดไพ่ทำนายเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรามาดูกันว่าในช่วงระยะเวลา 2 อาทิตย์สุดท้าย หรือว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมเนี่ย สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนวันเสาร์ทั้งคนโสดและคนมีคู่ ให้เขามองเห็นอะไรบ้างนะคะ Temperance Queen ถ้วย The Moon 9 ดาบ 5 ดาบ 6 เหรียญ Queen เหรียญ Hermit 5 เหรียญ 9 ถ้วย โอเค มา ใน part ความรักความสัมพันธ์เริ่มจากคนโสดก่อนแล้วกันเนาะ ในช่วง 2 อาทิตย์นี้บอกเลยว่าก็ยังโสดอยู่นะ แต่ถามว่า โสดแบบมีคนคุยไหม เอาจริงๆ พี่หมอมองว่า คนวันเสาร์อ่ะมีความพยายามในการจะให้โอกาสตัวเอง ไม่ใช่คนอื่นด้วยนะคะ ให้โอกาสตัวเองในการแบบมีความรักจะบอกว่าก็พยายามมองหาความสัมพันธ์ พยายามมองหาใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาทำให้เรารู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็ไม่เจอแหละ <laughs> เอาง่ายๆเลยนะ อาจจะไปเจอกับคนที่คุณรู้สึกว่าเขายังไม่ตอบโจทย์เจอคนที่ถูกสเปคก่อน หน้าตาถูกสเปคนู่นนี่นั่น แต่ ไปสืบไปเสาะมา ยังไม่ได้คุยกันด้วยนะคะ แต่ว่าไปสืบไปเสาะมาหรือว่าฟังเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแต่นิสัยเขาไม่น่าจะไปด้วยกันกับเราได้ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยมันยังไม่เหมาะกันอะไรทำนองนี้ ก็ เป็นเหตุให้ง่ายๆเลยว่าคนวันเสาร์ในช่วง2อาทิตย์นี้เนี่ยมันก็จะอยู่แบบโสดๆแล้วก็พี่หมอมองว่ามันเป็นความโสดแบบเหงาๆหน่อยนะ อย่างที่พูดนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่พยายาม จะให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้คนโน้นคนนี้คนนั้นแต่ว่า รู้สึกว่าแบบไปชอบใครไปสนใจใครหรือว่า ไปมีความรู้สึกดีๆอะไรให้ใครก็ตามเนี่ย คนนั้นเนี่ย มันจะต้องมีปัญหาหรือมันจะต้องมีประเด็นอะไรมาทำให้คนวันเสาร์รู้สึกว่า มันไปต่อไม่ได้ทุกทีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในช่วง2อาทิตย์นี้เนี่ยก็เป็นเหตุให้ยังไม่ได้ลงเอยอะไรกับใครแบบเป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็ยังไม่ได้เกิดการพูดคุยอะไรกับใครขนาดนั้นนะ ต่อให้เจ้าตัวหรือคนวันเสาร์เนี่ยมีความรู้สึกอยากจะให้โอกาสเขานอกจากให้โอกาสตัวเองนะแต่ดันไปเจอคนนึงถูกสเปคแล้วก็อยากจะให้โอกาสเขาแต่ถึงเวลามันก็ไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้นะคะอย่างที่พูดไปแล้วทั้งหมดทั้งมวล สรุปเลยนะคนโสดนี่อ่านง่ายมากนะ ปิดประตูตายไปก่อนในช่วง2อาทิตย์นี้แต่ว่าพี่หมอมองว่าคุณจะเป็นอย่างเงี้ยแค่ช่วงประมาณอาทิตย์ที่3พอปลายๆอะค่ะช่วงปลายเดือนอะคุณเริ่มแบบ เหมือนกับเริ่มค้นพบว่าการอยู่กับตัวเองอะมันก็แฮปปี้กว่าเนาะดีกว่าการไปชอบใครไปรู้สึกดีกับใครแล้วมันแบบ มันต้องผิดหวังกลับมาหรือว่ามันไม่สามารถไปต่อได้ถ้าอย่างนั้นในเมื่อมันยังแบบ เร่งรัดอะไรไม่ได้หรือว่ามันทำให้เกิดอะไรขึ้นมาไม่ได้ขนาดนั้นงั้นก็หันกลับมาอยู่กับตัวเองไปกินไปเที่ยวสนุก enjoy กับชีวิตอย่างเงี้ยคนวันเสาร์เนี่ยไม่ได้ทุกข์ขนาดที่ว่าผิดหวังแล้วก็แบบเศร้าโศกเบอร์นั้นนะก็ไม่ขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่า อาจจะเป็น ต้องบอกว่า energy มันแบ่งชัดเหมือนกันนะคะในช่วงอาทิตย์ ที่3อาจจะเป็นช่วงที่เราโหยหาความรักเยอะหน่อยเหงาอยากมีใครสักคนอยากมีคนเข้ามาให้เราแบบได้แชร์บางเรื่องราวในชีวิตเราหรือว่าให้เราได้เรียนรู้อะหรือถ้าไปชอบใครอะไรจริงๆอย่างเงี้ยช่วงนั้นก็อาจจะแบบ ไปโฟกัสเขาแหละอยากจะได้คนนี้อยากจะเรียนรู้คนนี้แต่พอมันเหมือนเราตอบตัวเองได้แล้วว่าเฮ้ยเขายังไม่เหมาะกับเราตัวเราเองก็ยังไม่เหมาะกับเขาช่วงนี้เราไม่เหมาะจะมีความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนค้นพบเหตุผลนั้นแล้วเนี่ย ก็กลายเป็นว่าเราก็มีความเข้าอกเข้าใจสถานการณ์ของตัวเองมากขึ้นนะคะไอ้ความเครียดความ เขาเรียกว่ายังไงความเศร้าความโหยหาอะไรที่พูดไปเนี่ยมันก็เจือจางเบาบางลงอ่ะกลายเป็นว่าคุณสามารถที่จะ ทำความเข้าใจความโสดของตัวเองได้ทำความเข้าใจสภาวะที่ตัวเองกำลังเจออยู่ได้มันก็เลยไม่ได้เห็นความทุกข์เท่าไหร่ เปรียบไปเหมือนคนที่อยากมีแฟนเนาะแต่ในเมื่อ ไปเจอแล้วมันไปต่อไม่ได้ฉันก็ไม่เห็นจะต้องดิ้นรนเลยอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าเป็น part ของคนมีคู่นะ ไพ่ลบขึ้นเยอะก่อนที่พี่หมอจะเริ่มอ่านเนี่ยพี่หมอขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะคะ 1มันคือดวงรวมเราต้องพูดซ้ำๆ2พลังงานมันก็อาจจะตรงหรือมันก็อาจจะไม่ตรงกับคุณแบบ 100% บางคนอาจจะ20 80 30แล้วแต่ค่ะมันไม่แน่นอนแล้วก็พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะเป็นของคุณเป็นของเขาอะไรอย่างเงี้ยได้นะเพราะว่ามันคือการอ่านดวงรวมใดๆพี่หมอต้องพูดแล้วก็ไม่อยากให้เครียดไม่อยากให้ซีเรียสในการฟังนะคะให้ฟัง จะบอกว่าเพื่อความบันเทิงไพ่มันลบมันก็ไม่บันเทิงเท่าไหร่หรอกแต่ว่า เพื่อเป็นไกด์แล้วกันเนาะถ้าจะให้ฟังให้เป็นประโยชน์ฟังแล้วเอาไปคิดตามว่าเอ้ยหน้าไพ่แบบนี้อ่ะไม่ใช่ดวงฉันแต่เราระวังอะไรได้บ้างจากไพ่สำหรับนี้จากไพ่ตรงหน้าเรานี้เท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของคนมีคู่พี่หมอมองว่า ช่วง2อาทิตย์นี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่คุณกับเขาเนี่ยมีการปรับตัวเข้าหากัน ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือว่า อาจจะเจอกับสถานการณ์อะไรบางอย่างมาแล้วมันทำให้ช่วงนี้มันเป็นช่วงของการจูนเข้าหากันปรับเข้าหากันเรียนรู้ซึ่งกันและกันแต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงที่ตัวคุณน่ะ คือคุณน่ะเปิดโอกาสอะถ้าเป็นคนมีคู่ปุ๊บเนี่ยมันเปิดโอกาสให้ทั้งตัวเองมันเปิดโอกาสให้ทั้งคนรักนะคะพูดง่ายๆก็คือคุณพร้อมกับการเรียนรู้เขากับการปรับตัวเข้าหาเขากับการทดลองใหม่ ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาในลักษณะที่ เขาเรียกว่าผิดใจกันหรืออะไรกันอ่ะมันมีความไม่เข้าใจอยู่สูง คุณก็อยากจะให้โอกาสเขาอยากจะให้โอกาสตัวเองมาทำความเข้าใจกันใหม่เรียนรู้กันใหม่ปรับตัวเข้าหากันใหม่แต่ ในความอยากให้โอกาสนั้นนะพี่หมอมองว่ามันก็เต็มไปด้วยความแบบสับสนว่าเราเลือกถูกทางแล้วจริงๆหรอเราคิดถูกแล้วใช่ไหมอ่ะสมมติว่าเขาทำผิดต่อเราเนี่ยเราแน่ใจแล้วใช่ไหมการจะให้อภัยคนคนนี้คือมันเต็มไปด้วยความคิดลักษณะแบบนี้เยอะมากนะคะมันก็จะบอกว่ายังไงดีอะแทนที่เราจะ ได้เรียนรู้กันหรือว่าปรับตัวเข้าหากันแบบธรรมชาติหรือว่าแบบดีๆอ่ะมันกลายเป็นว่า คนวันเสาร์เนี่ย ไปไม่สุดนะเหมือนแบบ ไปแบบกล้ากล้ากลัวกลัวก็ได้นะคะไปแบบสับสนก็ได้นะคะไปแบบวิตกกังวลก็ได้นะคะพี่หมอจะบอกว่าถ้าคุณเลือกที่จะให้โอกาสเขาแล้วอ่ะ และให้โอกาสตัวเองกับความสัมพันธ์นี้แล้วอ่ะก็ เอาเรื่องที่มันทำให้เราสับสนวางทิ้งไว้ก่อน แล้วก็พยายาม เขาเรียกว่ายังไงเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเองในความรักครั้งนี้เชื่อมั่นในคนของคุณเชื่อมั่น ในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ ให้โอกาสให้อภัยซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นต้องใช้ในช่วง2อาทิตย์นี้นะ มันจะมีอีกหนึ่งสถานการณ์นะคะก็คือช่วงประมาณปลายเดือนหรืออาทิตย์สุดท้ายนะปลายอาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะ ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ต่างคนต่างมีโมเมนต์มีมุมขอโทษนะคะใช้คำผิดมีมุมไม่ใช่โมเมนต์ต่างคนต่างมีมุมของตัวเองอยู่กับตัวเองมากกว่าใช้เวลาอยู่กับเขาถามว่ามันเกิดมาจาก ก่อนหน้านี้ที่ว่าพยายามปรับตัวแล้วเราเกิดความสับสนเราเกิดความกลัวความไม่มั่นใจได้ไหมก็เป็นไปได้แต่บางครั้งก็อาจจะไม่ใช่ในบางเคสในบางคนก็อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นคนละเรื่องไปแล้วพอเราให้โอกาสกันแล้วอะไรกันแล้วเนี่ยมันก็จบแล้วแต่ว่าในช่วงนั้นอาจจะ ตัวเขามีงานหรือว่ามีเรื่องให้เขาต้องจัดการทำให้เวลาคุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยตรงกันพี่หมอจะบอกว่าพยายามอยู่กับตัวเองให้ได้นะพยายามหาความสุข กับตัวเองให้ได้นะคะคือเข้าใจแหละว่าเรามีความรักเนี่ยเราก็อยากจะแชร์อะไรหลายๆอย่าง กับคนรักแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้อย่างนั้นนะเนาะเราต้องเข้าใจในบริบทในเหตุการณ์ต่างๆที่เรากำลังเจอเขาอาจจะยุ่งหรือว่า เวลาที่มันจะได้มาเจอกันมันอาจจะหายากอะไรอย่างเงี้ยแต่ เราไม่ได้เห็นว่า เขาเอาเวลาไปแชร์ให้คนอื่นอันนี้ก็พอแล้วถือว่าก็โอเคแล้วเพราะฉะนั้นในบางคนเนี่ยพี่หมอแนะนำว่าอยู่กับตัวเองให้เป็นแต่จริงๆมองจากไพ่ก็มองว่าคนวันเสาร์ทำได้นะเพียงแต่ว่ากว่าจะทำได้เนี่ยมันผ่าน Hermit ก่อนมันผ่าน5เหรียญมันผ่านความรู้สึกแย่ก่อนน่ะคือมันไม่ได้เป็นความรู้สึกแบบที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอ๋อไม่ว่างหรอไม่เป็นไรฉันอยู่ได้มันไม่ใช่แบบนี้แต่มันเป็นแบบความรู้สึกที่ว่าเอ้าทำไมไม่ว่างอ่ะดูดิเพิ่งจะแบบกลับมาเข้าอกเข้าใจกันเพิ่งจะแบบกลับมา ปรับความเข้าใจกันทำไมเธอเป็นแบบนี้อีกแล้วเนี่ยมันเต็มไปด้วยอะไรแบบนี้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา จะบอกว่าไงอะหาความสุขจากเรื่องอื่นก่อนก็ได้ ในระหว่างที่ความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้มันอาจจะยังแบบ มันก็ไม่ถึงกับว่าไม่แน่นอนนะแต่เอาเป็นว่ามันเป็นช่วงที่ ไม่สามารถ control ให้มันเป็นแบบนั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราพยายามอยู่กับตัวเองหาความสุขใส่ตัวด้วยวิธีอื่นไปก่อน แล้วเดี๋ยวหลายๆอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้เข้ามาในช่วง2อาทิตย์นี้เนี่ยแต่พี่หมอค่อนข้างเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเรามีการให้อภัยซึ่งกันและกัน ได้เนี่ยก่อนหน้านี้ปัญหาคุณหนักกว่าไอ้เรื่องที่จะไม่มีเวลาให้กันอีกนะไม่งั้นไม่ทำให้คุณเป็นอมูลหรอกแต่คุณก็ยังให้อภัยกันได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้แค่เรื่องเวลาหรือการให้เวลากันน้อยลงในช่วงปลายเดือนเนี่ยมันแทบจะไม่เป็นประเด็นให้คุณขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้นะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนวันเสาร์เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์แล้วก็เรื่องของสุขภาพกันบ้างดีกว่านะคะช่วง2อาทิตย์สุดท้ายเป็นยังไงบ้าง Strength High Priestess Empress Wheel of Fortune 6เหรียญ จริงๆเปิดด้วย Strength เนี่ยก็ต้องมองว่าสุขภาพโดยรวมโดยส่วนใหญ่ของ หลายๆคนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีจนถึงคำว่าแข็งแรงเลยแหละนะคะสำหรับหลายๆคนนะ อาจจะมีในเรื่องของความคิด ความวิตกกังวลบางคนอาจจะมีในเรื่องของสภาวะ ที่เกี่ยวกับอารมณ์เกิดขึ้นได้ง่ายหน่อยในช่วงนี้รู้สึกอ่อนไหวง่ายอะไรง่ายมันก็จะไปผนวกกับเรื่องความคิดนั่นเองนะคะถามว่ามันจะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพขนาดนั้นไหม พี่หมอมองว่าก็ไม่นะไพ่ใบอื่นที่เขาเกิดตามมาเนี่ยเขาค่อนข้างทำให้รู้สึกว่าเดี๋ยวคุณก็จัดการอารมณ์ของตัวเองได้แต่ว่าช่วงนั้นมันอาจจะไม่สดใสช่วงนั้นมันอาจจะเป็นช่วงที่เราไม่ได้รู้สึก สดใสหรือว่าสดชื่นกับร่างกายเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจะอยากเตือนคุณผู้หญิงค่ะนะคุณผู้หญิงหรือว่าคนที่ฟังอยู่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ในช่วง2อาทิตย์นี้เนี่ยหากมีอาการปวดประจำเดือนมากเป็นพิเศษหรือว่ารู้สึกแปลกๆกับ นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาการแปลกๆเกี่ยวกับมดลูกระบบสืบพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ไปหาคุณหมอนะคะให้ปรึกษาคุณหมอนะคะ มันมีโอกาสเกิดอะไรที่มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับมดลูกระบบสืบพันธุ์น้ำเลือดน้ำหนอง ในบางคนช่วงนี้เนี่ยเห็นไหม บางคนมีเกณฑ์น้ำหนักตัวขึ้นนะแล้วก็บางคนเนี่ยสามารถตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะถ้าไม่ได้เกิดปัญหาในลักษณะ โรคภัยก็จะมาในเรื่องของการตั้งครรภ์กลายเป็นข่าวดีย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์ อย่างที่บอกอะคู่คุณมันไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นแต่ว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงของการปรับตัวเข้าหากันเผลอๆคุณอาจจะตั้งครรภ์แล้วอารมณ์คุณมันสวิงก็ได้นะคนรักคุณเนี่ยเขาพยายามปรับตัวทำความเข้าใจกับอารมณ์ของคุณตัวคุณเองเนี่ยก็พยายามปรับตัวกับตัวเองช่วงนี้อยู่เหมือนกันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เห็นไหมมันทำให้เรามองเห็นอะไรมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ ลองดูก่อนดูสุขภาพตัวเองก่อนแล้วก็ใครที่ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรพี่หมอมองว่าถึงแม้ว่าร่างกายจะขึ้น ปัญหาสุขภาพเนี่ยจะขึ้นในเรื่องของความแข็งแรงมาให้เราเห็นก่อนเลยเป็นประเด็นแรกเนี่ยก็ยังอยากจะให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ มันก็ดีกว่ากับการที่เราจะไปเสี่ยงเป็นอะไรในอนาคตเนาะต่อให้แข็งแรงแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งประมาทนั่นเองนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพนะคะของคนวันเสาร์ในช่วงวันที่16สิงหา ไปจนถึงวันที่31สิงหาคม ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะ อันไหนที่ฟังแล้วรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่หมอก็แนะนำว่าให้วางทิ้งเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะไม่ต้องแบกมันออกไปด้วยนะคะ เพราะว่าพี่หมอไม่ได้ตั้งใจทำ ช่องหรือว่าทำคลิปอ่านดวงมาให้ทุกคนเครียดอะจริงๆตั้งใจทำมาให้ทุกคนฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์มากกว่านะคะ และก็อย่างที่ย้ำทุกๆคลิปเลยว่ามันเป็นดวงรวม เพราะฉะนั้น อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะ ยังไงก็ฝากให้ติดตามคลิปอื่นนะคะ ก็หลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้วก็ถือว่าจบและสำหรับดวงทั้ง 7 วันในช่วงครึ่งเดือนหลัง ก็จะเป็นการกลับไปทำ Pick a Deck pickacard นะคะ คั่นเวลาก่อน เพราะว่าคลิป 12 ราศีประจำเดือนกันยาจะทยอยลงตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาอย่างที่บอกไปแล้วในคลิปการงานการเงินนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยติดตามคลิปอื่นๆในช่องพี่หมอด้วยนะ อันไหนที่รู้สึกว่ายังอยากให้พี่หมอปรับปรุงนะคะ หรือว่าอยากแนะนำหรือแม้กระทั่งคำชมเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ยินดีรับฟังทุกแบบทุกรูปแบบเลย จะได้เอามาพัฒนาปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงช่องให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ